ครับก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปวิดีโอนะครับของทาง ช่องกอล์ฟ STUDIO นะครับผม คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปนะครับการอัปเดตนะครับคลิปวิดีโอนะครับที่ทางช่องกอล์ฟ STUDIO นะครับได้มีการ เผยแพร่นะครับในช่องทาง YouTube นะครับไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอนะครับที่ทางช่องกอล์ฟ STUDIO นะครับจะมาทำการแก้ไขก็จะเป็นคลิปนี้เลยนะครับ จะเป็นในส่วนของ
ยังจะเทียบราคาอยู่อีก Shopee Lazada ราคาดีกว่าไม่ต้องเทียบ
diy นะครับกล่องรับจดหมายแจ้งเตือนผ่านไลน์
กลับกราบสวัสดีพี่น้องทุกทุกท่าน
นะครับผมคลิปนี้นะครับเนาะก็มีสมาชิกหลาย ๆ ท่านนะครับที่ได้โค้ดไปแล้วนะครับ แต่โค้ดนะครับเกิด compile นะครับไม่ผ่านนะครับ แล้วก็บางคนได้ไปนะครับ แล้วไม่สามารถนะครับแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้นะครับเนาะ การที่โค้ดนะครับไม่แจ้งเตือนในไลน์นะครับ ก็คือเกิดจากนะครับทางผู้พัฒนาแอปพลิเคชันไลน์นะครับเนาะ ได้มีการนะครับ อัปเดตนะครับช่องโหว่ต่างๆนะครับ อัปเดตอ่าพวกข้อความนะครับจากภายนอกเข้ามานะครับเนาะเพื่อป้องกันนะครับ อ่าเหล่ามิจฉาชีพนะครับเนาะทางผู้ผลิตนะครับในส่วนของตัวไลน์นะครับ ก็เลยอัปเดตช่องโหว่ตรงนี้นะครับ ก็เลยทำให้โค้ดที่ผมแจกไปนะครับ ไม่สามารถที่จะแจ้งเตือนผ่านตัวไลน์ได้นะครับผมแล้วในส่วนของอาการ compile นะครับก็คือจะเป็นการโยงนะครับเข้ากับในส่วนของผู้พัฒนาในส่วนของตัวแอปไลน์กันนะครับเนาะก็คือปิดช่องโหว่ต่างๆนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ compile โค้ดผ่านนะครับ แล้วมีบางคอมเมนต์นะครับที่สอบถามผมเข้ามานะครับ ก็อย่างท่านนี้นะครับเนาะท่านนี้ก็คือหา node mcu นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ไม่ได้นะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะนะครับมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับการติดตั้งนะครับ node mcu นะครับเนาะ หนึ่งจุดศูนย์ ตรงนี้ให้ด้วยนะครับผม แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ ฝากทุกๆท่านนะครับ ช่วยกันนะครับ กดคนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็คนละหนึ่งติดตามหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องทางกอล์ฟ STUDIO นะครับผมและ นะครับ ฝากอีกช่องทางนะครับก็จะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage นะครับเนาะของกอล์ฟ STUDIO นะครับเนาะคือแฟนเพจอันนี้เลยนะครับเนาะฝากผู้ติดตามใหม่นะครับ และผู้ติดตามเก่านะครับฝากช่วยกันนะครับไปกดติดตามนะครับ Facebook Fanpage นะครับกอล์ฟ STUDIO กันด้วยนะครับผม ท่านใดที่นะครับกดติดตามนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook Fan Fanpage แล้วนะครับเนาะก็ต้องกราบขอบคุณจากใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ ในเนื้อหาที่จะมาแก้ไขนะครับฉบับปรับปรุงครับ diy นะครับกล่องตู้รับจดหมายแจ้งเตือนผ่านไลน์ตัวนี้นะครับผม อ่าส่วนโค้ดนะครับก็จะเป็นโค้ดเดิมนะครับ ก็จะมีในส่วนของการแก้ไข นะครับบางส่วนนะครับเนาะโค้ดที่เคยให้จะเป็นโค้ดนี้นะครับเนาะ จะเป็นชื่อนี้นะครับ โค้ดเนี้ยนะครับเนาะ ก็โค้ดนี้นะครับถ้าใครได้ไปแล้วนะครับ ก็มันไม่สามารถที่จะ compile ผ่านนะครับ หรือนำไปใช้งานนะครับเนาะก็ไม่สามารถที่จะแจ้งเตือนผ่านตัวไลน์ได้นะครับ แล้วก็โค้ดที่มีการแก้ไขนะครับ มาแล้วนะครับก็จะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับจะแก้ไขในเรื่องในส่วนของการตรวจจับนะครับ ข้อความแหล่งภายนอกนะครับเนาะเพื่อไม่ให้ในส่วนของอ่าโปรแกรมนะครับของทางไลน์นะครับ ตรวจจับ โค้ดของเรานะครับเนาะดังนั้น โค้ดตัวนี้นะครับจะสามารถ compile ผ่านนะครับเนาะแล้วก็แจ้งเตือนผ่านตัวไลน์ได้นะครับ โอเค โค้ดนี้นะครับใครได้ไปแล้วก็ลบทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็มาใช้โค้ดนี้แทนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับโปรแกรมนะครับที่ผมจะนำมาสอนในวันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นในส่วนของตัวโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ตัวนี้นะครับ ใครที่ไม่มีนะครับก็สามารถไปติดตั้งส่วนโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี มาลง เครื่องของทุกๆท่านได้นะครับเนาะกับอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ Visual Studio Code นะครับ ตัวนี้นะครับสองตัวนี้ Arduino ไอ ดี อี นะครับก็จะง่ายนิดนึงนะครับสำหรับ มือใหม่ทุกๆท่านนะครับ ที่อยากจะทำโปรเจกต์นะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้ในส่วนของตัว Arduino ไอ ดี อี ตัวนี้นะครับผม ก็แล้ว ส่วนโปรแกรมนะครับ Visual Studio Code นะครับเราใครที่มีพื้นฐานในส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้นะครับเนาะ นะครับ เป็นโปรแกรมสร้างพวกเว็บไซต์พวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้โปรแกรมนี้นะครับผม ก็สามารถอัปโหลดลงบอร์ด อี เอส พี นะครับ แปดสองหกหก ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ส่วนวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาง่ายๆ และเข้าใจนะครับ ผมจะเลือกใช้เป็น ในส่วนของตัวโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ตัวนี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชันนะครับ สองจุดสาม นะครับจุดสองนะครับสำหรับท่านใดที่เปิดเข้ามาแล้วนะครับเนาะ ก็เดี๋ยว ให้นะครับทุกท่านนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะสาธิต ท่านนี้ก่อนนะครับ หานะครับ node mcu หนึ่งจุดศูนย์ นะครับไม่ไม่ได้นะครับเนาะการที่เราจะติดตั้งนะครับ node mcu นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ให้ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับมาทับตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ นำลิงก์นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบในส่วนของตัวคำบรรยายคลิปวิดีโอนี้นะครับเนาะให้ทุกทุกท่านครับ Copy ลิงก์นี้นะครับ แล้วมาวางบรรทัดที่ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับเนาะจากนั้นก็ทำการกดโอเคนะครับ หลังจากที่เรากดใส่ลิงก์เสร็จนะครับ ไปที่นะครับ Tool นะครับ แล้วมาที่บอร์ดนะครับเนาะไปที่ board manager นะครับ ให้ทุกๆท่านครับพิมพ์ไปเลยนะครับว่านะครับ อี เอส พี นะครับ แปดสองหกหก นะครับ ก็ให้ทำการนะครับ install นะครับในส่วนของตัว อี เอส พี นะครับ แปดสองหกหก ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่ติดตั้งตัว อี เอส พี นะครับ แปดสองหกหก ตรงนี้เสร็จนะครับ ให้ทุกท่านไปที่ Tool นะครับ แล้วไปที่บอร์ดนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ให้สไลด์ลงมานะครับ ไปที่ node mcu นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ตรงนี้นะครับเนาะ ส่วนการที่เราจะเขียนนำให้ทุกท่านครับ เสียบในส่วนของตัวบอร์ดนะครับเนาะ บอร์ด Arduino อี เอส พี นะครับ แปดสองหกหก เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับเนาะ อ่ะ โอเค หลังจากที่นะครับทำการเสียบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะครับ หลังจากที่ทำการเสียบเสร็จแล้วนะครับให้ทุกท่านนะครับไปที่นะครับ This พี ซี นะครับเนาะ ถ้าใครที่เป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ ให้คลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Manager นะครับเนาะ จากนั้นไปที่นะครับ Disk Manager นะครับ ทุกท่านจะเห็นนะครับ ตรงพอร์ตนะครับ พอร์ตคอมนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เปิดลงมานะครับ ตรงนี้แหละนะครับ จะเป็นชื่อในส่วนของตัวบอร์ดนะครับ อี เอ็กซ์ พี ของเราที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเนาะจำชื่อนะครับ คอม คอมสี่ตรงนี้ไว้นะครับเนาะ แล้วก็นะครับไปในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ Arduino ไอ ดี อี ของเรานะครับเนาะ ไปที่ Tool นะครับ เรียกมาที่พอร์ตนะครับ ให้ติ๊กเป็นพอร์ตคอมสี่แบบนี้นะครับผม โอเค เอ่อเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ เป็นโค้ดเดิมก่อนนะครับเนาะสำหรับใครที่ที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับเนาะ โอเค นะครับ อันนี้จะเป็นโค้ดเดิมนะครับเนาะ โค้ดเดิมที่ผมเคยแจกไปนะครับเนาะ ส่วนการแก้ไขนะครับ ผมคิดว่าทุกท่านน่าจะได้ดูคลิปคลิปเก่าของของผมแล้วนะครับเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรหัสผ่านรหัสผ่าน Wi-Fi ของเรานะครับเนาะ โอเคนะครับ ส่วนตัวโทเค็นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านครับไปทำการออกโทเค็นเข้ามานะครับ ไปที่ในส่วนของตัวเว็บนะครับ ไลน์ Notify ตรงนี้นะครับเนาะ แล้วก็ไปที่หน้าของฉันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการยกเลิกตัวนี้ให้ทุกท่านก่อนนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวขอล็อกอินผ่านไลน์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ผมทำการล็อกอินผ่านไลน์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็ให้นะครับ ทุกท่านนะครับ สไลด์ลงมาข้างล่างครับ จะเจอคำว่านะครับออกโทเค็นตรงนี้นะครับเนาะ คลิกเข้าไปนะครับเนาะ จากนั้นก็ให้เรียกในส่วนของอ่าไลน์ที่เราจะให้มันไปแจ้งเตือนนะครับเนาะ จะเป็นกลุ่มก็ได้นะครับ หรือจะเป็นส่วนตัวก็ได้นะครับ ทั้งนี้ผมจะใช้เป็นตู้รับจดหมายตัวนี้นะครับเนาะ ส่วนชื่อโทเค็นนะครับนะครับ จะมีการแจ้งเตือนนะครับเนาะ เหมือนกับตัวอย่างนี้นะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะก๊อปตัวนี้มาเลยนะครับ ก๊อปมาวางในส่วนของตัวนี้นะครับเนาะ โอเค ตรงนี้ชื่อตรงนี้ที่เราตั้งไว้นะครับ มันจะไปแจ้งเตือนนะครับ ในส่วนของ บรรทัดแรกข้างหน้าไลน์เราแบบนี้นะครับเนาะ นะครับ จากนั้นทำการกดออกโทเค็นนะครับ พอเราได้โทเค็นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการนะครับ กดคัดลอกโทเค็นตรงนี้นะครับ แล้วกลับไปในส่วนของตัวโปรแกรมครับ Arduino ไอ ดี อี ของเรานะครับ นำมาวางบรรทัดที่ห้านะครับ โอเค ตรงนี้นะครับจะเป็น message นะครับเนาะ ใครจะให้นะครับแจ้งเตือนยังไงนะครับ ก็ให้เราพิมพ์ในส่วนของตัวเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับเนาะ ถ้าเรานะครับพิมพ์ภาษาไทยโดยตรงนะครับ ดังนั้นตัวบอร์ดนะครับ มันจะแปลภาษาไทยไม่ได้นะครับเนาะ ดังนั้นเราจะต้องไปทำการนะครับ แปลภาษาไทยนะครับ ไปเป็นนะครับ อักษรที่ตัวบอร์ดนะครับ มันอ่านเขียนได้นะครับเนาะ โอเค ทางนี้เดี๋ยวผมจะขอก๊อปตรงนี้นะครับ มีจดหมายมาส่งตรงนี้นะครับเนาะ แล้วกลับไปในส่วนของตัวเว็บนี้นะครับเนาะ นะครับ Ctrl V นะครับนะครับ เราจะได้เป็นนะครับข้อความแบบนี้เข้ามานะครับเนาะ แล้วเราจะ Copy นะครับ ไปวางในส่วนของบรรทัดที่แปดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นโค้ดเดิมของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตให้ทุกท่านดูก่อนนะครับ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้โค้ดเดิมแบบนี้นะครับเนาะ ให้ทำการกดติ๊กถูกได้เลยนะครับ เพื่อทำการตรวจสอบ compile โค้ดของเรานะครับ ว่าโค้ดเรามีการ error หรือไม่นะครับเนาะแต่ส่วนใหญ่โค้ดนะจะเป็นโค้ดเดิมนะครับ มันจะต้องติด error อยู่แล้วนะครับเนาะใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ คือตัวนี้คือโค้ด error นะครับเนาะหลายท่านสับสนนะครับ ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับ มีคนสอบถามเข้ามานะครับ ในช่องทางนะครับ Facebook Fanpage ผมเยอะพอสมควรนะครับ ว่าช่วยอธิบายนะครับ การแก้ไขโค้ดให้ให้ user นั้นนะครับเนาะผมก็เลยถือโอกาสนะครับทำคลิปแก้ไขฉบับปรับปรุงนะครับคลิปวิดีโอคลิปนี้เลยนะครับผมก็สำหรับใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ โค้ดเดิมที่ผมแจกนะครับ ลบทิ้งได้เลยนะครับเนาะแล้วก็มาใช้ในส่วนของตัวโค้ดที่ผมได้ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นะครับกด Ctrl A นะครับ แล้วก็ Ctrl C นะครับ กลับมาวางตรงนี้นะครับเนาะแล้วทำการแก้ไขนะครับบรรทัดที่สี่บรรทัดที่ห้าบรรทัดที่หกแล้วก็บรรทัดที่เก้านะครับ ผมจะแก้ไขให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะโอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรหัสผ่านนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นนะครับ โค้ดโทเค็นของเรานะครับเนาะทำการกด Copy นะครับ Ctrl V นะครับ แล้วก็ตัว หนังสือนะครับเนาะ โอเค แล้วก็กลับมาวางบรรทัดที่เก้านะครับ โอเคนะครับพอเราทำนะครับทั้งหมดนะครับ สี่อย่างเสร็จนะครับ แก้ไขสี่อย่างเสร็จก็ให้เรานะครับทำการตรวจสอบ compile code อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับตอนนี้นะครับโอเค คือโค้ดนี่คือผ่านผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับเนาะโอเค นะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับโค้ด ที่นะครับ compile ผ่านจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเนาะตัวหนังสือสีแดงนะครับทุกท่านไม่ต้องตกใจนะครับ คือถ้าขึ้นโค้ดแบบนี้คือ compile ผ่านอยู่แล้วนะครับ พอเรานะครับตรวจสอบตัวโค้ดเสร็จนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ คือโค้ดผ่านละนะครับเนาะให้เรานะครับทำการนะครับกดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เพื่อทำการอัปโหลดโค้ดนะครับ ลงบอร์ดนะครับ Arduino อี เอส พี นะครับ แปดสองหกหก ได้เลยนะครับผม โอเค ส่วนรหัสรหัสไฟล์โค้ดนี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในส่วนไหนนะครับ ให้ทุกท่านติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับเนาะแล้วทุกท่านจะได้รหัสโค้ดตรงนี้ไปนะครับเนาะผมไม่แนะนำให้ทุกท่านไปลากคลิปหรือกอคลิปนะครับเนาะบางครั้งมันอาจจะข้ามในส่วนของ ตัวรหัสไฟล์โค้ดตรงนี้ไปได้นะครับโอเค จากนั้นเรารอให้ตัวโค้ดนะครับ มันทำการนะครับอัปโหลดลงตัวบอร์ดของเราให้เสร็จนะครับ ให้มันขึ้น หนึ่งร้อย นะครับโอเคนะครับ จากนั้นรอให้ตรงนี้นะครับมันหายไปก่อนนะครับโอเค พอขึ้นแบบนี้แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบนะครับ ให้ทุกทุกทุกท่านดูนะครับเนาะผ่านตัวหน้าจอไลน์นะครับผมอ่ะตรงนี้เนาะนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ โดยการใช้มือแตะเอานะครับเนาะโอเค ครั้งที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มแล้วนะครับเนาะปุ๊บอ่ะมาแล้วนะครับทุกคนนะครับ เวลาตรงกันเลยนะครับเนาะนะครับ สี่ทุ่มห้าสิบสองนาทีนะครับเนาะอันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เวลาไลน์ของผมนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูครั้งที่สองนะครับอ่ะมาแล้วนะครับ ครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สี่นะครับ ครั้งที่สี่นะครับ ครั้งที่ห้านะครับ อ่ะครั้งที่หกนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครนะครับไม่เข้าใจนะครับ หรือติดปัญหาตรงไหนนะครับ สามารถ ทัก inbox นะครับ เข้ามาสอบถามของผมได้ผ่านช่องทางนะครับ Facebook Fanpage กอล์ฟ STUDIO นะครับผม ก่อนจะจากกันไปนะครับเนาะสำหรับท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทางช่องกอล์ฟ STUDIO นะครับ ก็ฝากช่วยกันนะครับ คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตาม คนละหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางช่องกอล์ฟ STUDIO นะครับ ในการทำคลิปนี้ต่อๆไปนะครับผม ก็ หลังจากนี้ก็ทางช่องกอล์ฟ STUDIO นะครับ ก็จะพยายามนะครับลงคลิปให้กับคนดูนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะครับ ที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับคลิปวิดีโอเนื้อหาของช่องกอล์ฟ STUDIO นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับ